เอาละเรามาดูสาขาต่อไปกันบ้าง สาขาต่อไปเป็นสาขาสุขศึกษาและพละศึกษา สาขาสุขศึกษาและพละศึกษาสอนอะไรบ้างล่ะ สุขศึกษาและพละศึกษาเป็นการศึกษาด้านสุขภาพ ที่มีเป้าหมายเพื่อการดำรงสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคคล ครอบครัว และชุมชนให้ยั่งยืน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาพฤติกรรม ด้านความรู้ เจตคติ คุณธรรม ค่านิยม และการปฏิบัติเกี่ยวกับสุขภาพ ควบคู่ไปด้วยกันกับพละศึกษา แข็งแรงแน่นอน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนใช้กิจกรรมการเคลื่อนไหวการออกกำลังกาย การเล่นเกมกีฬา เป็นเครื่องมือในการพัฒนาโดยรวมทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา รวมทั้งสมรรถภาพเพื่อสุขภาพและกีฬา แล้วอาชีพที่สามารถประกอบได้หลังจากสำเร็จการศึกษาล่ะ มีอะไรบ้าง แน่นอนครูสุขศึกษา และพละศึกษา นักวิชาการทางสุขศึกษาและวิทยากร ตำแหน่งงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐและเอกชนก็ได้นะ